M16 เป็นชื่อทางราชการของอาวุธปืนเล็กยาวจู่โจมประจำกายที่ทางกระทรวงกลาโหมประเทศสหรัฐอเมริกากำหนดขึ้นภายหลังการรับปืน AR15 ขนาด5.56ม mm, มที่ออกแบบโดยยูจินสโตเนอร์ว, oner, วิศวกรของบริษัทอมมไล M16 เป็นอาวุธปืนที่มีน้ำหนักเบาใช้ระบบทำงานด้วยแรงดันกา๊าซระบายความร้อนด้วยอากาศขัดกรได้วยลูกเลื่อนหมุนตัวและปลดกรนโดยการใช้แรงดันเข้าห้องลูกเลื่อนโดยตรงบรรจุก,กระสุนด้วยซองกระสุนชิ้นส่วนต่างๆของปืน M16 ผลิตขึ้นจากกามโมลทีต่างๆปลอกรวดแสงลำกล้องโครงปืนและชิ้นส่วนในระบบลั่นไก ผลิตด้วยกระบวนการแบบพิเศษจากวัสดุเหล็กกล้าผสมอลูมิเนียมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนและระบบทนทานต่อการใช้งานสูงส่วนพานท้ายและฝาครอบลำกล้องทำจากวัสดุโพลิเมอร์ไฟเบอร์ทนทานความร้อนทำให้ปืน M16 รุ่นแรกๆนั้นมีน้ำหนักเบาเพียง3.6กิโลกรัมเท่านั้นน้ำหนักปืนพร้อมซองกระสุน30นัดซึ่งเบากว่าปืนเล็กยาวจู่โจมรุ่นก่อนกอน อย่างปืน M14 ในขณะที่ปืน AK-47 ซึ่งเป็นที่นิยมกันในกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์เวลานั้นมีน้ำหนักมากถึง4.3กิโลกรัมแต่ปืน M16 รุ่นหลังๆมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพียง3.77กิโลกรัมจากการออกแบบให้ลำกล้องและโครงปืนมีความหนามากขึ้นเพื่อรองรับการใช้งานกระสุน5.56ม mm, ิมแบบใหม่ คือกระสุน M855 หรือ SS109 จึงทําให้มีน้ําหนักมากตามไปด้วยปืน M16 สามารถเพิ่มสมรรถนะด้วยการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด40ม mm, มหรือ M203 กล้องเล็งเลดดอตและขาไายปืน M16 ผลิตในปีคศ1963ปอกลดแสงยังเป็นแบบ3แฉกเหมือนของปืน AR15 อยู่และไม่มีคันส่งลูกเลื่อนติดตั้งมาให้ ปืน M 1 6 A 1ผลิตในปีคศ .1967 กปลอกลดแสงจะเป็นซี่คล้ายกลมนกมีรูรดแสงสี่รูได้มีคันส่งลูกเลื่อนติดตั้งมาให้แล้วคันส่งลูกเลื่อนมีในปืน M 1 6 A 1เป็นต้นมาใช้สำหรับผลักหน้าลูกเลื่อนให้เข้าที่ก่อนทำการยิงในกรณีที่เกิดการติดขัดจากขม็อที่เกิดจากการยิงสำหรับปืน M 1 6 A 1 เข้าประจำการในทบไทยเมื่อปีพศ2511ประเภทอาวุธประจำกายระดับหมู่บืนเล็กลำกล้อง5.56ม mm, ิลิเมตรมีเกลียว6เลียวเวียนขวาทำงานด้วยแกส๊สระบายความร้อนด้วยอากาศระบบการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติเซมิและแบบอัตโนมัติออโต้อัตราการยิงแบบเซมิ 45-65นัดต่อนาทีอัตราการยิงแบบออโต150้150-200นัดต่อนาทีระยะยิงหวังผล460เมตรระยะยิงไกลสุด2,653เมตรขึ้นอยู่กับชนิดของกระสุนน้ำหนักรวมสายสะพายและซองกระสุนหนัก3.5กิโลกรัม ปืน M16A2 แตกต่างจากปืน M16A1 ที่ระบบควบคุมการยิงสามารถยิงแบบึ่งอัตโนมัติเซมิและยิงแบบเบร์สเป็นชุดชุดละ3นัดสำหรับปืน M16A2 เข้าประจำการในทาบอร์ไทยเมื่อปีพศ2541ประเภทอาวุธประจำกายระดับหมูปืนเล็กขนาดลำกล้อง5.56ม mm, มมีเกลียว6เกลียวเวียนขวาทำงานด้วยแกส๊ส ระบายความร้อนด้วยอากาศอัตราการยิงแบบเซมิ45นัดต่อนาทีอัตราการยิงแบบเบร์ส90นัดต่อนาทีระยะยิงหวังผล550เมตรเป็นจุด800เมตรเป็นพื้นที่ระยะยิงไกลสุด3,600เมตรน้ำหนักรวมสายสะพายและซองกระสุนหนัก3.85กิโลกรัมอัตรากระสุนมูลฐาน380นัด ติดตัว140นัด ปืน m 1 6 a 4แตกต่างจาก a 2สามารถถอดด้ามเขียงได้เพื่อสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นกลองเล็งได้ประเภทอาวุธประจำกายระดับหัวปืนเล็กขนาดลำกล้อง5.56ม mm, ิลิเมตรมีเกลียว6เกลียวเวียนขวาทำงานด้วยแกส๊สระบายความร้อนด้วยอากาศระบบการยิงกึ่งอัตโนมัติเซมิและเบิร์สยิงแบบเป็นชุดชุดละ3นัดอัตราการยิงเซมิ45นัดต่อนาที เบรส90นัดต,ต่อนาทีระยะยิงหวังผล550เมตรเป็นจุด600เมตรเป็นพื้นที่ระยะยิงไกลสุด3,600เมตรน้ำหนักรวมสายสะพายและสองกระสุน3.85กิโลกรัมอัตรากระสุนมูลฐาน380นัดต,ติดตัว140นัด ปืน M4 M4 คาบินเป็นอาวุธปืนเล็กยาวอัตโนมัติที่พัฒนามาจากปืนเล็กยาวจู่โจม M16 ซึ่งเป็นปืนในตระกูล AR-15 ที่ออกแบบโดยยูจินสโตเนอรให้แก่บริษัทอัลมาไรมีความยาวและน้ำหนักน้อยกว่า M16 มีชิ้นส่วนเหมือนกันกว่ารอยละ80ที่ใช้งานร่วมกับปืน M16A2 ได้ M4 สามารถเลือกระบบการยิงได้แบบกึ่งอัตโนมัติ และยิงแบบเบรสยิงทีละสนัด M4A1 มีระบบอัตโนมัติแทนที่ระบบยิงทีละสานัดโดย M4A1 ขนาด5.56ม mm ิลลิเมตรทำงานด้วยแก๊สระบายความร้อนด้วยอากาศพานท้ายสามารถปรับระดับให้เข้ากับสริละของคนได้โดย M4A1 พัฒนามาจากปืน M16A2 ให้มีลำกล้องยาว14.5นิ้ว M4 ทำให้สามารถ ทำการต่อสู้ได้ในพื้นที่แคบด้วยความแม่นยำและอำนาจทำลายล้างสูง M4 ดังเดิมนั้นมีระบบการยิงกึงอัตโนมัติและยิงทีละ3นัดในขณะที่ M4A1 มีระบบการยิงแบบกึงอัตโนมัติและอัตโนมัติเท่านั้น M4 มีความคล้ายคลึงกับ M16A2 80%และได้เข้ามาทดแทนปืนกลมือ M3 และปืนเล็กยาว M16 ในหน่วยส่วนใหญ่ของกองทัพ m สสามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด40มิลิเมตรหรือ M203 โดยจุดเด่นของ m สและ m c a 1, 1เมื่อเทียบกับ M16 มีขนาดที่กระทับรัดกว่าลำกล้องขนาด14.5นิ้วที่สั้นกว่าพันท้ายปรับระดับได้อย่างไรก็ตาม M4 มีข้อบอกพร่องได้แก่ความเร็วของกระสุนและความแม่นยำที่ต่ำกว่า M16 เสียงที่ดังขึ้นเนื่องมาจากลำกล้องที่สั้นของมันรวมทั้งยังเกิดความร้อนที่ประกับมือ เร็วกว่า M16 เนื่องจากที่ระบายอากาศลดลงรวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นกับ M16 เช่นฝุ่นละอองน้ำดินทรายสามารถเข้าไปติดในท่อนำแกส๊สและลำกล้องได้ง่ายทำให้ปืนเกิดการติดขัดลำกล้องบ่อยครั้งโดยปืนตระกูล M4 ประเทศไทยของเราได้ใช้ในหน่วยรบพิเศษและกองกำลังในย่านกรุงเทพปริมณฑลในหน่วยสวัสด์ตามภูมิภาคต่างๆรวมทั้งนาวิกโ,กโยธิน และทหาร3จังหวัดชายแดนใต้บางส่วนรวมทั้งเป็นปืนปลอสมาตรฐานใหม่ของทหารพรานโดยปัจจุบันกองทัพบกไทยได้สั่งซื้อปลอย50หรือทาวโว21จากประเทศอิสราเอลเพื่อเข้าประจำการทั้งหมด73,000กระบอกเพื่อทดแทนปืน n 1 6 a 1ยอดจัดหาทั้งหมด1 6 2 0 3กระบอกทาวโว21 ถูกดีไซน์ให้เห็นถึงการใช้งานง่ายมีน้ำหนักไม่มากสามารถถือได้ด้วยมือข้างเดียวรวมถึงการเล็งซึ่ง t ท้าวูหนึ่งจะมีเ e d ดอ t ทำให้การเล็งนั้นง่ายกว่าและที่สำคัญปืนสามารถปรับได้2แบบไว้สำหรับคนถนัดซ้ายและถนัดขวาได้ส่วนของแม็กกาซนีนสามารถใช้แม็กกาซีนเหมือน M16 ทั่วไปได้ t ท้าวเป็นปืนใหม่แห่งกองทัพไทยโดยจะนำมาแทนปืน M16A1 ที่ประจําการมานานกว่า40ปีตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามโดยทั้งจะปลด M16A1 จํานวน100,000กระบอกและนําทาวโวอจํานวน80,000กระบอกและปืน M16A4 อีก20,000กระบอกเข้ามาแทนที่ซึ่งตอนนี้ปืน M16A1 ได้ปลดประจําการเกือบหมดแล้วและได้รับมอบปืนทาวโวอ21และปืน M16A4 ได้ประจําการแทนที่ได้เกือบหมดแล้วเช่นกันอาวุธปืนแห่งกองทัพไทยได้ทําการขอซื้อเลขสิทธิ แบบแผนการผลิตทาวโวจากประเทศอิสาราเอลเพื่อนำมาผลิตใช้เองในกองทัพไทยเป็นที่เรียบร้อยก็คงเหลือแต่ปืน M16A2 เท่านั้นที่ประจำกันมากว่า30ปีที่ต้องรอรู้ว,ว่าเมื่อไหร่จะปลดแล้วปลดแล้วจะมีปืนอะไรมาทดแทนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลปืนตระกูล M16 นะครับถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้จัดทำเพื่อการศึกษานครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ